สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ My Way คิว แอนด์ เอ ค่ะ รายการที่จะตอบคำถามที่ท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องราวของเส้นทางต่างๆนะคะ และวันนี้ค่ะดิฉันมาอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข สามห้าหนึ่ง ถนนประเสริฐมนูกิจ หรือที่ผู้ใช้ทางมักจะเรียกกันติดปากว่าถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ ที่มาที่นี่เพราะว่าวันนี้มีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องราวของตอม่อที่เรียงรายอยู่บนถนนสายนี้นะคะว่านี่เป็นตอม่อของโครงการอะไร และเมื่อไหร่จะก่อสร้าง เอาเป็นว่าวันนี้เรามีคำตอบแน่นอนค่ะ ด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นเสาตอม่อต้นที่หนึ่ง วันนี้ชมคลิปของเราจะได้ทราบด้วยว่าเสาตอม่อทั้งหมดมีกี่ต้นนะคะ และก่อนจะไปติดตามคลิปของเรานะคะ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามตรงนี้ เพื่อติดตามช่องของเรากันเยอะๆ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยค่ะ สำหรับเสาตอม่อจำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด ต้นที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือฐานรากของโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ สาม สายเหนือตอน เอ็น สอง ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ จะไปเชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันออก หรือมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าของกรมทางหลวงค่ะ โดยจะมีจุดเริ่มต้นบริเวณใกล้คลองบางบัว ยกระดับไปตามแนวตอม่อที่ก่อสร้างไว้แล้ว ไปจนถึงแยกนวมินทร์ระยะทาง แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรค่ะ จากนั้นก็จะยกระดับต่อเนื่องไปจนเชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันออก หรือมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้า ระยะทางรวม สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรค่ะ ถามว่าทำไมต้องก่อสร้างฐานรากก่อน คำตอบก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยก่อสร้างโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ สาม สายเหนือตอน เอ็น สอง ไปพร้อมกับการก่อสร้างถนนสายสามแยกเกษตร สุขาภิบาลหนึ่ง ซึ่งก็คือถนนเกษตรนวมินทร์ในปัจจุบัน เพื่อป้องกันผลกระทบด้านจราจรในอนาคตโดยตอม่อตามแนวถนนเกษตรนวมินทร์จำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด ต้น ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ และได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกจำนวน สี่ ต้น เพื่อเชื่อมต่อกับทางพิเศษฉลองรัฐ ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ คำถามต่อมาก็คือเมื่อมีเสาตอม่อขึ้นมาแล้ว ทำไมโครงการทางพิเศษสายนี้จึงยังไม่เริ่มก่อสร้าง เพราะเราเห็นเสาตอม่อมากว่า สิบแปด ปีแล้ว คำตอบก็คือเนื่องจากตั้งแต่ปี สองพันห้ ร้อยสี่สิบ ประเทศไทยประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งค่ะ ประกอบกับมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อยครั้ง ทำให้มีการทบทวนลำดับความสำคัญโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ โครงการนี้จึงถูกเลื่อนลำดับความสำคัญลงมาค่ะ รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ทำให้ต้องมีการศึกษาใหม่ ซึ่งล่าสุดการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้จัดส่งรายงานการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการ ในรายงาน อี ไอ เอ ของโครงการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาให้ความเห็นชอบด้านสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนคำถามสำคัญก็คือแล้วตกลงโครงการนี้จะเริ่มก่อสร้างได้เมื่อไหร่ คำตอบก็คือการก่อสร้างโครงการนี้นะคะ จะต้องรอให้รายงานการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการใน อี ไอ เอ ของโครงการผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก่อน จึงจะทำการก่อสร้างได้ค่ะ โดยคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และคำถามสำคัญก็คือเสาตอม่อที่เห็นอยู่ตรงนี้อยู่มา สิบแปด ปีแล้วจะสึกกร่อนหรือเปล่า คำตอบก็คือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ดูแลและตรวจสอบเสาตอม่อนี้เป็นระยะนะคะ โดยได้สร้างปล่องคอนกรีตครอบเพื่อป้องกันสนิม เพราะฉะนั้นหากมีการเดินหน้าโครงการนี้ต่อ เสาตอม่อดังกล่าวก็จะมีความมั่นคงแข็งแรงแน่นอนค่ะ และนี่คือคำตอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเสาตอม่อบนถนนเกษตรนวมินทร์ที่เรานำมาฝากนะคะ ขอบคุณข้อมูลคำตอบจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยค่ะ และหากท่านผู้ชมมีคำถามที่อยากจะให้เราไปหาคำตอบให้เกี่ยวกับเรื่องราวของเส้นทางต่างๆ สามารถฝากคำถามมาได้นะคะ โดยแอดไลน์ได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ และฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันตรงนี้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ และครั้งหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ จากรายการ My Way คิว แอนด์ เอ ได้ใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ